สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์สอง Isuzu เทพหงวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษมร้อยแปดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ที่โชว์รูม Isuzu เทพหงวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษมร้อยแปดนะครับผมสำหรับเช้าวันนี้นะครับผมตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆก่อนนะครับผมฝนตกชุ่มฉ่ำกันแต่เช้าเลยนะครับผมเปียกกันมาเลยแต่ว่าวันนี้นะครับผมก็จำเป็นต้องมานะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมผมมีปล่อยรถหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผม Isuzu Mu-X ตัว Elegant เครื่อง หนึ่งจุดเก้า สีขาวมุกตัวนี้นั่นเองนะครับราคาของเจ้าตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับเจ้าตัวสีขาวมุกนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมภายนอกภายในนะครับแล้วมีการเปลี่ยนของแต่งเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาชมทางด้านนี้เลยเชิญเลยครับเอาล่ะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว Isuzu Mu-X Elegant หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้กันแล้วนะครับเรามาเริ่มต้นจากการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมกระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบสามครีบแบบนี้นะครับผมสีเป็นสีโครเมียมนะครับแบบนี้นะ ตัวโลโก้ Isuzu จะเป็นสีโครเมียมนะครับส่วนตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะตามสไตล์ของเจ้าตัว Isuzu Mu-X นั่นเองนะครับผมด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มีมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะประกอบไปด้วยตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับสี่จุดนะหนึ่งนะครับสอง สามแล้วก็สี่นะครับผมด้านหน้าก็จะมีสี่จุดนะครับด้านหลังก็จะมีอีกสี่จุดเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ต่อมานะครับต่อมามาที่ด้านข้างของเจ้าตัวรถกันบ้างนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะตัดกับตัวสีดำมีไฟเลี้ยวแบบ built-in มาให้ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับผมฉีดน้ำในตัวนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับ ตัว มือจับประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมซึ่งตัว Elegant นะครับก็จะมีตัวเปิดประตูนะครับด้วยปุ่มตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวปลดล็อกนั่นเองนะครับ บันไดข้างนะครับมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับเป็นสีเทานะครับผมตัดกับตัวสีดำแบบนี้นะครับ ตรงส่วนของกระจกนะครับมีการตกแต่งด้วยลวดลายของเจ้าตัวสีเงินโครเมียมแบบนี้นะครับผม ของแถมที่ผมจัดให้นะครับก็จะมีฟิล์มเซรามิกแท้นะครับแล้วก็จะมีตัวคิ้วกันสาดของแท้จากทาง Mu-X แถมให้ด้วยนะครับผมด้านบนนะครับมีราวหลังคานะครับผมมาจากโรงงานเลยเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับจะเป็นแบบ Fin Shark นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะมีในรุ่นของ Elegant ขึ้นไปนั่นเองนะครับผม ไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวโลโก้ Isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียมตัวโลโก้ของ Mu-X ก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวนี้ครับผมตัวเซ็นเซอร์สี่จุดด้านหลังนะหนึ่ง สองนะครับสามแล้วก็สี่นั่นเองนะครับ กล้องมองหลังแบบ built-in มีมาให้ในรุ่นนี้นะครับผมนี่เลย ต่อมานะครับ มาที่ตัวของแต่งกันบ้างนะครับผมของแต่งอันนี้ลูกค้านะครับผมจัดเป็นเจ้าตัวล้อแม็ก SUV TE สามสิบเจ็ด หยอดแดงตัวนี้นั่นเองนะครับผมดุมล้ออันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะแต่ว่ายางยางนะครับลูกค้าจับเป็นตัว Nitto สี่สองศูนย์ เลยนะครับผมซึ่งขนาดยางนะครับอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผมลูกค้าจัดของดีกันเลยทีเดียว นี่ครับให้ดูรอบๆก่อนสวยงาม ตามท้องเรื่อง อ่าผมข้ามไปเรื่องนึงนะครับผมตัว Elegant นะครับจะมีเทคโนโลยี Blind Spot อยู่ที่ตัวกระจกด้วยนะ นี่ครับผม นี่เลย ไม่แน่ใจกล้องเห็นอ่าอ่านี่ครับนี่ครับ เป็น Blind Spot นะครับผมมีมาให้แล้วในรุ่นของเจ้า Elegant นะครับ เอาล่ะทีนี้เราไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าเชิญเลยครับ เอาล่ะครับทีนี้เรามาดูภายในกันต่อเลยนะครับเรามาเริ่มต้นจากตัวกุญแจกันก่อนเลยดีกว่านะครับกุญแจของเขานะครับจะไม่ใช่ดอกไขแล้วนะตัวนี้จะเป็น Immobilizer นะครับผมซึ่งปุ่มกุญแจนะครับจะประกอบไปด้วยสามปุ่มนะครับจะเป็นปุ่มตัวล็อกประตูนะตัวปลดล็อกประตูแล้วก็ตัวเปิด ประตูประตูหลังนะครับผมด้วยไฟฟ้านะครับนั่นเองนะเดี๋ยวผมทดลองให้ดูก่อนเลยเปิดประตูหลังแบบนี้นะครับผมแบบไฟฟ้านะ นี่ครับผมเป็นไงหรูหรานะครับสำหรับเจ้าตัว Elegant ตัวนี้นะครับ ตัวระบบไฟฟ้าแบบไฮดรอลิกนะครับที่ประตูด้านท้ายนะครับเปิดแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวอันนี้ปิดให้ดูด้วย อ่าแบบนี้ นี่สวยงามมากๆหรูหรานะครับผมแล้วก็ดูแพงมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันต่อเลยดีกว่าพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับผมเดินด้ายตะเข็บสีเทาแบบนี้นะครับตัวฟังก์ชันต่างๆที่มาจากกับพวงมาลัยนะก็จะมีตัวนี้ครับผมตัวบังคับเครื่องเสียงนะครับผมที่ที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็จะมีตัว Cruise Control มาให้ด้วยนะ ตัวหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วนะครับผมสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับต่อ Apple CarPlay และต่อ MirrorLink ได้นะครับตัวระบบเครื่องปรับอากาศนะครับจะเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับผมแยกซ้ายขวามาให้ด้วยนะ ด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีตัว power outlet หนึ่งจุดนะครับตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ อย่างละหนึ่งจุดนั่นเอง ตัวเกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับผมสามารถตบด้านขวามาเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับ ตัว เบรกมือไฟฟ้านะครับและ auto brake hold มีมาให้นะครับผมระบบต่างๆของเขานะครับก็จะมีระบบ อี เอส ซี ป้องกันการลื่นไหลนะครับระบบขึ้นลงทางลาดชันตัวปุ่มนะครับปิด Start Stop นะครับแล้วก็จะมีตัวปุ่มเซนเซอร์รอบคันด้วยนะครับผมเผื่อลูกค้าหรือผู้ติดตามท่านใดรำคาญนะครับเวลาใช้งานก็สามารถปิดได้นะครับตัวนี้นะ ตัวเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งจะเป็นเบาะนั่งแบบ Coolmax สีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับซึ่งตัว Coolmax เนี่ยก็จะเป็นเบาะระบายความร้อนนั่นเองนะครับเวลาเราจอดรถตากแดดนานๆนะครับเวลาขึ้นรถก็จะไม่ร้อนนะครับ ต่อมานะครับต่อมามาที่ตัวแดชบอร์ดด้านบนกันบ้างนะครับผมตัวคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับผมหุ้มหนังนั่นเองนะครับรวมถึงด้านข้างด้วยนะครับผมก็จะเป็นแบบหุ้มหนังทั้งหมดนะครับหุ้มหนังสีเดียวกับตัวเบาะนั่งกันเลยนะครับสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับฟังก์ชันต่างๆก็จะมีทั้งตัวกระจกไฟฟ้าตัวล็อกกระจกไฟฟ้านะครับผมตัว central lock ตัวปรับบานกระจกไฟฟ้าและตัวพับกระจกไฟฟ้ามีมาให้นะครับในรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวเบาะด้านหน้านะครับคนขับก็จะสามารถปรับด้วยไฟฟ้าแปดทิศทางเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนนั่งข้างๆก็จะปรับด้วย manual นะครับผม ต่อมานะครับต่อมามาที่เบาะนั่งตอนที่สองกันบ้างนะครับก็จะเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax เช่นเดิมนะครับผมสีเดียวกันทั้งคันแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวคอนโซลกลางนะครับก็จะมีนี่ครับผมตัวเสียบ ยู เอส บี นะครับสองจุดนะแล้วก็จะมีเสียบตัวปลั๊กไฟนะครับผม สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับต่อมาเรามาดูเบาะนั่งตอนที่สามนะครับผมแล้วก็ประตูเอ่อท้ายกันบ้างดีกว่านะครับเชิญเลยอันนี้เปิดให้ดูก่อนนะอันนี้เปิดให้ดูอีกรอบนึง นี่ครับผมเปิดแบบไฟฟ้าด้วย ข้างหลังนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ครับผมตัวเสียบ power outlet หนึ่งจุดตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวเปิดไฟตรงส่วนนี้ด้วยนะแล้วก็ตัวเบาะตอนที่สามนะครับผมก็สามารถพับลงไปได้เลยโดยการดึงเชือกตรงนี้นั่นเองนะดึงลงไปพับลงไปแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพับให้ดูทั้งสองฝั่งเลย นี่ครับ พอเราพับลงมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ปิดประตูนะครับผมด้วยรีโมทนะเราก็สามารถกดที่ปุ่มตัวนี้ได้เลยนะพอกดปุ๊บมันก็จะปิดลงมาให้เลยแบบนี้ นี่ครับ หรูหรามากๆเลย ภายนอกภายในก็จะประมาณนี้นะครับผม และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมจะออกรถนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวสองประตูสี่ประตูตัวเตี้ยตัวสูงหรือรถ พี วี อย่าง Isuzu Mu-X ตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ นะครับไว้ในคลิปคลิปนี้นะครับผมและสำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับหรือติดตามผมมานานมากๆแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเซลล์สองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ